สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา react จิมมี่ซี อี พี
สอง
ก็อย่างที่เราบอก อี พี แรกไปแล้วคือเราโดนจิมมี่ซีตก อืมเพราะความน่าอ่อนแล้วก็น่ารักของเขา
ไปสยามมาแล้วแบบไปเดินเล่นสยามแล้วอยู่ดีๆก็เจอ
อยู่ดีๆ
ใช่อยู่ดีๆเจอซี
หล่อไหม
งานนะหล่อ
ตัวจริงเป็นไง รีวิวดิ
ตอนเห็นแบบเหงื่อเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยนะแล้วคนเยอะมากแล้วนะ
อ่า
แล้วเห็นซีเหงื่อแตก หล่อเหมือนเดิมเลย
<laughs> สิ่งกระจายของ
น้ำน้ำที่ท่วมหน้าไม่ได้มีอิทธิพลกับอันนั้นแหละ
อืมความหล่อทะลุเหงื่อ
ใช่
เสียดายที่วันนั้นไม่ได้ไปด้วย แล้วก็ไม่ได้เจอ
ถ้าถ้าถ้าเราไปด้วยกันกูว่าน่าจะจมอยู่ตรงนั้นอะ
นาน
จนจนเลิกอะ
<laughs>
น่าจะจมอยู่แค่ตรงนั้นอะ
หรอ
คือไม่เอาอะไรแน่ๆ
<laughs> แล้วก็จะมาดูโมเมนต์เพิ่มเติมอีกนะคะทุกคน
อืม
ถ้าเราไม่รู้อะไรเหมือนเดิมทุกคนคอมเมนต์บอกป้ายยาขายแล้วได้เลย โอเคค่ะ ไปดูกันเลย
โอเค
ดูในจอน่ารักขนาดนี้จะจริงขนาดไหนวะ
ไม่ชอบ
ที่ว่าตอนเนี้ยไอไออะไรพวกเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ปกติ
เหตุการณ์ปกติ
เหตุการณ์ปกติ <laughs>
พี่ขอนะ ที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ใน outing ไม่ว่าใครเขาก็แบบแสดงความสนิทสนมหรือว่าแสดงความรักด้วยวิธีการหอมแก้ม
ทำไมซีเขินอย่างนั้นล่ะ
เออผมไม่เคยขาดสติ
ผมไม่เคยขาดสติมันไม่เคยขาดสติ
<laughs> คือเขาจะสื่อว่าสิ่งที่เขาทำอะเขาไม่ได้เมานะเขามีสติครบถ้วนที่เขาทำคือเขาตั้งใจ
อืมอืม ที่เขาเต้นเขาก็ตั้งใจ
<laughs>
เขาเต้นว่า
ทุกคนในงาน outing เรามี react outing แยกแล้วนะคะ เผื่อที่เผื่อแฟนๆยังไม่ได้ดู อันนี้เรา react ใน outing อะ
ผมมีสติ
แต่คนดู don't have สติ
คนดู don't have
แต่นี่คือวนดูไปแล้วละร้อยล้านรอบค่ะทุกคน
เราจะไม่ให้มันจมลง
ดูอยู่อย่างนั้นนะวันนั้นอะ outing อะ แรงมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกหอมเลยหอมเลยวลีเด็ด มึงไม่บอกกูก็หอม
กูก็หอม <laughs> แรงอ่ะ จิมมี่เขินแล้วน่ารักว่ะ
อืมมันหนูเฮนเตอร์เลย
<laughs> เอาบิดใหม่แล้ว
ไม่ไม่รู้คือตอนนั้นตอนนั้นรู้ความหมายแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยจำไม่ได้แล้ว อยากให้เฮียแบบบอกใหม่ มันแปลว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เข้าใจปะ เข้าใจปะ
คือมัวจ้องหน้าน้องจนไม่ได้ฟังคำถาม
พฤกษศาสตร์
กูดับไปเลย
พฤกษศาสตร์ พฤกษศาสตร์
เออจริงเขาจ้องหน้าก่อนมึง เขาจ้องหน้าจนหูดับไปเลยเหรอ
อืมเนี่ยมีพูดด้วย
เหมือนหลงในภวังค์ของน้อง
เนี่ยมอง
อืม
ว่าอะไรนะอย่างเงี้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
ว่า มีสติ
ผมไม่เคยไม่มีสติ
กระโดดขึ้นเวทีเลยปะ
อืม
ใช่
ไม่ใส่รองเท้าด้วย
เออเออ
บอกน่าจะเก็บกดนะ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Day to you ดูเต้นดิอ่ะ กูไม่อยากจะคิดเลยว่าจิมมี่เต้นแบบนี้มึง ท่าเนี้ย
ผมมีสติ ผมมีสติ พี่จู
เสียงพี่จูจันปั่นโอ้ย โอ้ย
รับหลาน กินอิ่ม
เจมส์ครับ
อ่า
เฮียจิม
อ่า
พี่นะนะ เลิกไปนานแล้ว <laughs> หรอ งั้น อินขอตัวกลับก่อนนะครับ
อิน แต่ทัพน่าจะอยากเจออินเป็นคนแรกนะ
วันดีใจนะ ที่ได้ช่วยพี่ทัพ อินเป็นหมอดูเหรอ อินดูให้พี่หน่อยนะ พี่วันจะดูเรื่องอะไรเหรอครับ พี่อยากรู้ว่า พี่จะมีโอกาสได้กลับไปคบกับคนเดิมไหม
กลับไปลบเขาจะใจไม่ใช่ใช้ฉันลบมัน
ไปคบกับคนเดิมไหม
พี่อาร์มมารับอาร์มกลับเถอะ <laughs> มารับอาร์มกลับ อินเจแปน หล่อจังวะ โห โคตรจะเท่เลย
มีใครโสดไหมสองคนเนี่ย
ไม่โสดอ่ะดิสองคนนะ
อืม คำตอบอยู่ในรูปปะ
คำตอบในรูปไม่ต้องสงสัย
ใครจะบอกก่อนถ้าผมให้ดอกรางวัลเฮียเนี่ย ผมจะให้เก้าดอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาไว้ไหว้พระ
ลองไปหาความหมายดู
ทำไมอ่ะ
ไปดู โอเค โอเค มันมีความหมายอยู่
แปลว่าฉันอยากอยู่กับเธอตลอด
เฮ้ย เห็นไหม
อันนี้บอกจิมมี่บอกพี่หมอกหรือบอกใคร
ก็เมื่อกี้บอกว่าพี่จิมมี่ไงให้พี่
แล้ว
ชื่นใจ ชื่นใจ เดไม่ได้ถึง
เนี่ยไม่ได้เขินกูเขินแล้ว ทำงานที่ใครชอบไปก่อนอะ อะใครชอบไปก่อน
ต้องซีชอบก่อนเหรอ
ตลกตลกมั้งไหมมึงว่ามีปะ
ไม่น่ามีเท่าไหร่
ทำไม
ไม่
อย่าอย่าทุกคู่ต้องมีตลก
อะไร
พี่น้องที่เขาเรียกว่า แฟน เดียวนะคือแน่นแฟนหรือแม่นแฟนแม่นแฟนปะแน่น ดูหน้าที่โคนก่อนดูหน้าที่โคนก่อน
อะไร
ขำพุ่งเลยเฮีย
น่ารักอยู่แล้วปะวะ ก็น่ารักไปใครก็ชอบ
อีเพนมาทุกซี่
สาววายมีทุกอาชีพนักข่าวกันด้วย
หรือว่าเราจะมันเป็น
ก็น่ารักอยู่แล้วปะวะ
นักข่าว
เออ
ก็น่ารัก
ผลไม้สีเหลืองครับ ถ้าเริ่มมึนหัวหมุนอีกด้านหนึ่งได้นะ
ผลไม้สีเหลือง yellow
Yellow กล้วยกล้วย
ผลไม้สีเหลืองครับ ถ้าเริ่มมึนหัวหมุนอีกด้านหนึ่งได้นะ
Yellow
ขอสองก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่ผิด
มันก็ไม่ผิดเลยก็ yellow
รู้เลยแต่เคยเลี้ยงอ่ะ
yellow สีเขียวไงแล้วนี่พอสองพี่สาว
โลกสีเหลือง
<laughs> สีเหลืองไม่ผิดนะกูเห็นเสื้อสีเขียว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเว้ย
รู้สึกว่า
ฮะ
อะไรเกิดเกิดอะไรขึ้น
อ่ะฮะหัวหูก็หัวแรงมาก
หัวชน หัวชนมันเข้าใจปะ ไอ้
เมื่อภาคินมีปัญหากับแว่นตา
อ่ะรู้ป่ะทำไมถึงชี้รู้ป่ะทำไมถึงข้างหลังถึงชี้ ทำไม ไม่ชอบเว้ย ถ้ามัน
ทำไมวะ
อันนี้ไม่ชี้ละอันนี้ไม่ชี้ละ
แว่นน่าจะเป็นแว่นที่ไม่มีเลนส์
อันนี้ไม่ชี้ละ แล้วก็ผมรู้สึกว่าพวกเราถ้าได้มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้แล้วพวกเราใส่เต็มอย่างแน่นอน
แน่นอนครับผม
ไม่มีกั๊กอย่างแน่นอนไม่อั้นจะไม่ใช่เจ้ามือครับ ครับผมไอซีพูดหน่อยไอ้ไม่ใช่ โอ้ยใส่ โอ้ยเคิร์ฟเลยไอซีพูดหน่อย
ตอนพี่กระเทยเลิกเลี้ยงน้องซีก่อน
วอนพี่ก็เธอเลยนะสิ
ทอดเลิกไม่ได้ ซีเป็นทีวีกระเทยล้วน เลิกไม่ได้ ต้องเลี้ยงต่อ
ดีแล้วให้พี่กระเทยเลี้ยงชอบหนูชอบหนูชอบแม่แต่เขาทำถึงกันนะ ทำถึงทำถึงเลิศเกินเลิศเกิน เอลจากร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเหลือเพียงร้อยยี่สิบเก้าบาท คุณนะ ทำถึงมาก สองร้อยสามสิบแปดบาทแม่เขาลดเหลือเท่าไหร่บ้าง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองคุณนะ ตำปลาร้า คือเราเป็นพวกคนอีสานอะเราชอบกินเราชอบแบบจกจกแล้วกินอะไรแบบนี้แม่กอนก็คือ
เป็นฟิวแซ่บ
คนอีสานของแท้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 ใช่
นะเฮียเป็นคนชอบกินรส เจอใช่ไหมซีเป็นคนชอบกินรส
จัด
อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นรส
จัดเจิด
ฮะ
รสเจิดเหรอ
รสอะไร
รสจิมมี่เหรอ
เอ้ย
งงงตามไม่ทันตามไม่ทันแม่ตามไม่ทัน
เราไม่ทันแม่
รสจัดอื้อรสอะไรรสจืดเฮ้ยรสอะไรอื้อ กว่าจะเข้ารสจิม จัดรสจืด
รสจิม
เป็นล้าเป็นล้า
ขอร้อง ขอร้อง
เป็นล้า
ซีมาอยู่กับแม่ลูกซีมาอยู่กับแม่ลูก
เอาดิเอาดิ ใจอยู่ฝั่งนี้แล้วนะใจอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ ใจอยู่ฝั่งนี้แล้ว ต้องไม่เหนื่อย
แบบกอดไม่ถูกต้องตรงไหน
อันนี้เพื่อนกี่ปีแล้วเรา ไม่จบวันนี้เราเพื่อน
แพ้จะโดนพอกโคลนทั้งหน้าเหมือนอย่างที่คุณเตตะวันเอารูปให้พวกคุณได้ดู
ในนิมิตนี่บอกว่าอะไรรู้ปะเห็นหน้าไอซีเป็นคนแล้วตอนนี้
แม่พี่ตาพี่ตา น้องฟิล์มสลับพี่กับซีแล้วฟิล์มเป่ายิงฉุบน้ำตาลเลือกสมาชิกเข้าทีมตัวเองนะครับ
ผมขอนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
ก่อนที่สาวๆจะเลือกด้วยความที่คนอื่นกล้ามใหญ่แต่ผมเนี่ยลูกอ่างทอง ผมพายเรือตั้งแต่ยังสองขวบ
ตอนโจเรียวยังพายวนอยู่เลยยังพายวนอยู่เลย
อันนั้นมึงไม่ช่วยกูพายมันพายข้างเดียวแต่ผมอ่ะช่วยตาออกไปหว่านแหตั้งแต่เด็ก
เคยเหมือนกัน คนนี้คนอ่างทองคนอยุธยาลากกุ้งกับยายตั้งแต่เด็ก
คือกิ่งกัน
งั้นก็แก๊งอ่างทองกับอยุธยาอยู่ด้วยกันเลยไหมล่ะ
ไอ้หมอนี่เก่งเหลือเกินเดี๋ยวไม่เลือกเลย
ถือว่าคุณได้แก้ต่างแล้วนะครับคุณบุ๊คเชิญครับผู้ชนะได้เลือกสมาชิกเข้าทีมก่อนครับ
คือคืออะไรไหม
หมวกกันน็อกดีๆที่แท้เลย
มามา
ถอดบ่ออกหลายวันแล้วเนี่ย
สองพันยี่สิบสอง จริงเขาทำผมแบบนี้จริงๆเหรอ
ไม่รู้
จริงๆอ่ะ
สมมติว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นแล้วพร้อมเตรียมตัวนะคะหนึ่งสองสาม
หมอทีมชอบก่อน ดูดิดูมองดิ
เฮ้ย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 แต่อ่าง
เอ้ยแคบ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 ถ่ายไว้ถ่ายถ่าย
ซีนี้จะไปอยู่ใน อี พี ไหนแปลว่ายังไม่ออกว้าย ว้าย ว้าย
แพ็คคู่
ใน ในในซีรีส์เหรอ
อืม แม่ทั้งสอง
อ่า
โอ
โอ้้งานเมื่อวานเออ
ทำเมื่อคืน ทำผมนี่ดูทรงมากเลย
โห ทำไมหล่อขนาดมันเป็นหล่อน่ารักว่ะ
โอ้หล่อน่ารักจริง
จะพูดยังไงอะอธิบายยังไงดีอะหล่อน่ารักสวยในคนเดียวกันอะ
ดูดิ
โอ้โห หล่อมาก
นี่ผมทรงมากอ่ะอุ๊ย
เป็นแก้วเป็นแสงอะ
ออร่า
ออร่า
อืม
โอ้โห
ปิ๊นแปะเลยไหม
โอ้โหเหมือนหลุดมาจากไอ้นี่อนิเมะอะมึงโอ้โหหล่อมาก
ดูดิ อ้าวซูมไม่ได้
มึงดูสันหน้าสันดั้งดิ
โอ้โห หุ่นก็ดี
โอ้โห นี่
เฮ้ยพ่อครู
พออยู่ข้างว่าครูเลยคืออะไรรู้ป่ะ <laughs> หมอดูกับหมอผี <laughs> เลยนะมีคนเม้นนะจะไม่อ่านเม้นมาเรื่องอ่ะคือจะไม่
อืม ไม่แตะตัว
ไม่แตะตัวเหมือนกันนี่ก็จะไม่แตะสีกา <laughs> นี่ก็จะไม่แตะอืม
อืม แล้วหมอดูกับหมอผีอยู่ด้วยกันแต่แตะหัวกันนะเมื่อกี้
ใช่อ่ะ
อ๋อเหรอ
มีคนเม้นบอกว่าอย่าอย่าอย่า
แต่ว่ามีคนฮอป
อ้าว
อ้าว
<laughs>
เป็นไรอ่ะ ปวดไหล่ดิ
อายุเยอะแล้วเนาะ
อ่ะ
แต่แรงพี่ก็ดีเหมือนเดิมนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองไหมล่ะ
เออพูดอะไรอยู่ในตรงนี้ได้ไหม
พี่ทับ
มันถามว่าลองไหมล่ะมึง
คนเยอะแยะ
เป็นไรดูเรื่องอะไรเหรอครับพี่อยากรู้ว่า พี่จะมีโอกาสได้กลับไปคบกับคนเดิมไหม
ไม่มีไม่มี <laughs>
เอาเรื่องอะไรตัดไปตั้งแต่ต้นลม
ตัดไปตัดตอนลง
ไม่ดู
ค่ะวาเลนไทน์
ว้ายเห็นปะจริต
เนี่ย
เธอเมนด้วยค่ะ
ตามันร้อนน่ะ
เอาแล้วพี่เอ็มยังไม่ได้หรอ
อืม
อ๋ออ๋อ
พี่ไม่ได้เหรอ
ช็อต ตีแรงอยู่นะวันนี้
จิมมี่ไม่ต้องไปฝืนใจตัวเอง อยากทำอะไรทำเลย แล้วเขาเขินเล่นไหมล่ะ
การถ้าใครแพ้ต้องเต้นหมอลำ เฮ้ยใครแพ้ เขาไม่ให้ยิ้มเรายิ้มกันไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป
อ้าว
ในแต่ละวันเราต้องพูดว่าแบบไอซีมันน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปไปแล้วกี่ครั้งเนี่ย
อื้อหือโอ
อืม้
ให้พูดอีกที
พูดอีกทีดิ
ในแต่ละวันเราต้อง
พูดอีกทีว่าน่ารัก
ไอซีมันน่ารักเนาะอะไร
พูดดิ
อืม
จริงจังนะ ไม่เล่นนะ เอาเพลงไง โอเค สามสองหนึ่ง
พอตอนโดนแกล้งหนูน่ารักไง
เห็นหน้าปะ
จริงจังนะ ไม่เล่นนะ เอาเพลงไง โอเค สามสองหนึ่ง
กำลังจะอ้าปากร้องแล้วอะ
ถ้าวันวาเลนไทน์ยังไม่มีใครชวนไปกินข้าวเนี่ย ชวนหวั่นใจคนนี้ก่อนได้นะครับ
หิวข้าวจังเลย
เอ้ย
อันนี้คือคนโสดทุกคนเลยใช่ไหมครับ
บางคนเขาอาจจะพาแฟนมาก็ได้
อ๋อเหรอ
อืมเช่นคนนี้ปะ
เอ้
แฟนคุณจะรู้เหรอว่าเอาเอามาให้พวกเธอ
ย
อย่าแกล้งเขาเยอะอย่าแกล้งเขาเยอะ
ไม่อาจจะเอามาให้ซีคนเดียวก็ได้
อืม
โอ้ยเราเราเล่นกับพวกเธอเยอะแล้วอะ
คือเอางี้นะไม่ไม่มีใครถามแต่เขาอยากขิง
อืม
เหงาเฉากันแล้วมั้ง
ครับ
ขอขอขอแบ่งเวลาแป๊บนึงได้ไหม
อ๋อนึกว่านึกว่าคนข้างๆคือดีนึกว่าคนข้างๆคือดี
อือหือน่ารัก
อืม
ซีดูเป็นร่างคนร่างใหญ่ใช่ไหมถ้าอยู่กับจิมมี่ตัวเล็กนะ
ตัวเล็กตัวน้อยเงี้ย
เออมันตัวน้อยของพี่ของเฮีย
โอ้ว้าว
อะไร ฮะ <laughs>
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว
โอ้แว่นมานี่มา
มึงเชื่อไหมเนี่ยสเปคกูเลยเนี่ยสเปคกูเลย
หน้าล่ะ
เบ้าหน้าแบบนี้แต่งตัวแบบนี้
สเปคเลยเหรอสเปคมึงแต่งตัวแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก่อน
เออ เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
กูจะรั่ว
ดูดิ
สมัยสเมื่อไหร่ก่อนเมื่อคือเมื่อกี้
ดูดิโอ้ยอ่ะ
แว่นมานี่มา อยู่ๆกูก็อยากได้แฟนลูกหมอหนึ่งสองสาม จบแล้วค่ะทุกคน น่ารักอะบอกไม่ถูก เป็นคู่ที่น่ารักอะ
ก็ทำนายนะครับยังไม่จบทุกคนเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น
กำลังเข้มข้นแล้วเรา
มีตัวแปรสำคัญมาด้วยซึ่งเราไม่กล้าว่าเลยเลยคนนี้
แล้วเราก็ชอบบุ๊กด้วยไง ลูก
ซึ่งไม่อยากเห็นลูกร้องไห้เหมือนกัน
ลูก เออไม่อยากเห็นซีร้องไห้ฉันร้องไห้ตามแม่แล้วฉันแพ้น้ำตาเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย